ที่ตายด้วยโรคชราว่าเขาอยู่ดีหรือเปล่า
ถามใครวะ ย่าเหร
ย่าแหยมสีดาวเดือน
อย่า ชื่อนางแย้ม
แย้ม
สีดาวเดือน ตายตอนอายุ84ปีตายไปแล้ว41ปีด้วย
ไม่ใช่ว่า 29 ปีค่ะขอโทษนะเพราะไปบวกลบผู้นั้นผิด ตาย29 ปีค่ะ
ตายไป29ปี
จ้ะ พอไปเอาไอ้
ย่าชื่อนางแย้มสีดาวเดือน ตายตอนอายุ88ปี ตายไป21ปี
19
โรคชรา ตายไป 29ปี
29
ท่านเทวดา ตายด้วยโรคชรา
ชื่อแย้มใช่ไหมท่าน
นางแย้ม
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
29ปี
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
88ปี
ตอนเป็นคนนั่นแหละ สร้างบุญบ้างไหมหนอ
นิดหน่อย
ขี้เหนียว
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ไม่ ทำนาค่ะ
ทำนา
ค่ะ
วัดไม่ค่อยเข้า
ทำไมมนุษย์เอ๋ย
ก็เข้าเหมือนกันแต่ไม่ได้
ตายกันเลยแหละท่านหนา ยังยึดอยู่ที่เก่านั่นแหละครา อยู่บ้านนั่นแหละหนาไม่ไปไหนแล
อย่างนั้นขอบวช
ยังมีบ้านเขาอยู่ป่ะ
ค่ะ
บ้านเขายังมีอยู่ป่ะ
มียังอยู่ค่ะยังอยู่โคกนั้นอยู่ค่ะ
เหรอเขารักบ้านเขาเหรอ
ค่ะ ก็เขาเกิดที่นั่นก็อยู่ที่นั่นก็
ก็เป็นนั้นว่าไม่ไปไหนท่านเทวดาบอกว่า
ไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่ที่นั่นเลย
จ้ะ
อันนี้ จะให้เขาไปเกิดหรือเปล่าจะให้
อยากล่ะจะบวชให้เขา
เขาออกจากบ้านไปเลย
จ้ะ
ท่านเทวดาจะให้ ย่าแย้ม ได้บุญได้กุศลไปเกิดเลยทำไงดี
ให้ไปเกิดเลยท่านหนา เอาบุญบวชนั่นแหละครับ30 วันนั่นแหละ
จ้ะ
ย่าแย้ม30วันโอเคเปล่า
โอเคค่ะเต็มใจด้วย
ย่าชอบใส่ผ้าถุงหรืออะไร
ใส่ผ้าถุงค่ะ
หาผ้าถุงให้เลยหนา
ค่ะ
อยากใส่มากเลยครับ
ค่ะ และอะไรอีก
พอถุงให้ย่าแย้ม แย้มกินข้าวกินปลาเปล่า
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย ชอบเลยแกงส้มนั่นแหละนะ ผัดไทยก็ได้ครับแกงเขียวหวานหนาก็ถูกใจเอ๋ย
ตามนี้
แกงกระเจี๊ยบเอาป่ะ ไม่เอา
อะไรนะ
แกงมอนเนี่ยแกงกระเจี๊ยบ ไม่เอา
กระเจี๊ยบ
แกงกระเจี๊ยบ
ไม่เอาแล้วเบื่อ
แกงส้มอย่างเดียว ปลาช่อนเค็ม
ปล่อยสัตว์ได้ยังย่าแย้ม
ยังเลยท่านเอ๋ย หอยขมเลย3 โลหนา ปล่อยเต่า2 ตัวครา ปลาไหลหนา10 ตัวนั่นแหละเอ๋ย
โอเคสังฆทาน1ชุด
จ้ะ
บวชได้เมื่อไหร่
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้าจัดให้ย่าแย้ม เรียบร้อยไปได้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ